กองทัพเรือไทยและมาเลเซียนะคะผนึกกำลังหน่วยงานความมั่นคงและบังคับใช้กฎหมายทางทะเลร่วมประชุมคณะทำงานทางทะเลไทยมาเลเซียครั้งที่ 83 ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ วันนี้กองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่ 2 ได้มีการจัดประชุมคณะทำงานทางทะเลไทยมาเลเซีย ครั้งที่ 83 นะคะที่จังหวัด songkhla โดยมีพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 เป็นประธานร่วมฝ่ายไทย และพลเรือตรีอามัดซาวิรุดินบินอาบูบากา ผู้บัญชาการภาคทหารเรือที่ 3 กองทัพเรือมาเลเซีย เป็นประธานร่วมฝ่ายมาเลเซีย พร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานทั้งสองประเทศเข้าร่วม สำหรับการประชุมคณะทำงานในครั้งนี้นะคะก็ประกอบด้วยกองทัพเรือ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล กองบังคับการตำรวจน้ำและฝ่ายมาเลเซีย ประกอบด้วยกองทัพเรือมาเลเซีย และตำรวจน้ำมาเลเซีย รวมถึงหน่วยบังคับใช้กฎหมายทางทะเลมาเลเซีย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงานระหว่างสองประเทศ ในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดนทางทะเล โดยทั้งสองประเทศได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้านการข่าวการลาดตระเวนร่วม การป้องกันการลักลอบกระทำผิดกฎหมาย เช่นการค้ายาเสพติด การลักลอบขนสินค้าหนีภาษี และการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยการประชุมคณะทำงานทางไทยมาเลเซียครั้งนี้ยังได้มีการรายงานกิจกรรมที่สำคัญ ในการเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเล และการรับมือกับภัยคุกคามในพื้นที่ทางด้านอ่าวไทยและทะเลอันดามัน โดยเฉพาะการดำรงการลาดตระเวนร่วมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส กลันตัน สตูล เปอร์ลิส และแม่น้ำโกลกค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้มีการยืนยันความพร้อมในการเพิ่มความถี่ของการลาดตระเวน เมื่อพบว่ามีแนวโน้มสถานการณ์ภัยคุกคามทางทะเลเพิ่มมากขึ้น ด้านการฝึกผสมทางทะเล โดยมีกำลังทางเรือของหน่วยงานความมั่นคงทั้งสองประเทศเข้าร่วม โดยที่ประชุมยังได้กำหนดให้มีการจัดฝึกดังกล่าว ปีละ 2 ครั้ง และก็สนับสนุนการเยี่ยมเยียนเมืองท่าของกันและกันอย่างต่อเนื่อง ทางนี้การประชุมคณะทำงานของไทยมาเลเซียนะคะได้ประชุมร่วมกันปีละ 2 ครั้ง ซึ่งเกิดจากความตกลงระหว่างรัฐบาลแห่งประเทศไทยกับมาเลเซีย ว่าด้วยความร่วมมือชายแดน ฉบับลงวันที่ 2 พฤษภาคม 2543 ค่ะ มีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ที่กล่าวถึงการประชุมในครั้งนี้ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการกระทำผิดนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในลักษณะข้ามชาติได้ง่าย มันเราไม่สามารถที่จะทำโดยลำพัง ก็ต้องมีการ แลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนการปฏิบัติการปฏิบัติการร่วมกัน การกระทำผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องลักลอบลำเลียงสิ่งผิดกฎหมายยาเสพติดอาวุธ หรือแม้แต่คนรวมทั้งเรื่องการกระทำผิดที่เป็น เกิดความไม่ปลอดภัยต่อการใช้ชีวิตทางทะเลหรือการใช้ทะเลเนี่ยไม่ว่าจะการกระทำมันเป็นโจรสลัด การปล้นเรือหรือแม้แต่การก่อการร้ายในทะเลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อทำให้การป้องกันทำให้เกิดความปลอดภัยทะเลมีมากขึ้นก็ทำกันอย่างต่อเนื่องรวมทั้งในกิจกรรมอื่นๆเช่นว่า มีกิจกรรมบางอย่างซึ่งต้องการให้ทาง คณะทำงานนี้ทั้งสองฝ่ายช่วยในการประสานงานเราก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับบางครั้งมี เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันในเรือการเดินทางในการเดินเรือต่างๆและมีการ เกิดความเข้าใจผิดเราก็สามารถประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหาได้เรามีความร่วมมือทางทะเลเนี่ยในอาเซียนเนี่ยเรามีกับทุกชาติเลยนะครับ ในส่วนของกองทัพเรือเองเนี่ยก็มีความร่วมมือเขาเรียกว่าระหว่างกองทัพเรือของทั้งสองฝ่ายซึ่งมันอยู่ในเวทีที่เรียกว่าการประชุมระหว่างกองทัพเรือของประเทศไทยกับประเทศต่างๆเช่นว่า Navy to Navy Talk เรามี การประชุมกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม เมียนมา นี่ก็ในอาเซียนนะครับ ฟิลิปปินส์เรามีกับทุกชาติที่มีกองทัพเรือเนี่ยเราจะมีความสัมพันธ์ความร่วมมือที่ดีแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงชาตินอกภูมิภาคเราก็มีจีนอินเดีย ไปถึงสหรัฐเราก็มีความร่วมมือในทุกๆมิติต่างที่คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าในบริบทของความร่วมมือนั้นมันแตกต่างกันไปอย่างเช่นในเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็จะมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่ามันต่อเนื่องกันเหมือนกับรู้ว่าติดกันเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ความ ร่วมมือเนี่ยเราจะมีมากในการปฏิบัติร่วมกันครับ